ลงมายามเบ็ดรอบเที่ยง รอบบ่าย จัดไปอีกแล้ว แต้มที่ 3 พี่น้อง จังๆ เลย จังๆ เลย โอ้โห อึ๊บ สดๆ แต้มที่ 3 สี่คัน เบ็ดสี่คัน ได้สามโต ไปเบิ่งคันที่ 5 ว่าสิหมานบ่ หมานให้แหน่กว่าเนาะ เป็นจังใด เป็นจังใด โอ้ เหยื่อลอย สมกับคำว่าเหยื่อลอย ลอยอีหลีพี่น้อง โอ้ เหยื่อมาค้างอยู่เทิง ไปเบิ่งคันต่อไป คันที่ 5 คันที่ 5 หรือที่ 6 บ่ตัวนี้ ว่าสิหมานบ่ สิได้แต้มบ่ โอ้ บ่พลาด บ่พลาด บ่ผิดหวังพี่น้อง ขึ้นมาเลย ตัวที่ 4 ตัวที่ 4 หมาน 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 หมานแล้ว โอ้ จักโต โตที่ 4 เบ็ดหกคันได้สี่โตแล้ว ไปเบิ่งโตที่ 5 คันที่ 7 คือได้ยินเสียงบวมๆ อยู่ จักว่าสิหมานอีกพี่น้อง มาลุ้นมาเบิ่งมาชมนำกัน ว่าสิหมานบ่ ดังต่อไป ที่เก่าเวลาเดิม ล่อน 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 โอ้ ล่อน ล่อนซื่อๆ พี่น้อง บ่ติด เดี๋ยวเสียบเหยื่อก่อน คันนี้หลุด เอาไปเบิ่งคันต่อไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ดูต่อไป ดูต่อไป หมานบ่ โอ้ย หมาน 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 พี่น้อง ดังนี่ตัวที่ 2 แล้วมื้อนี้ โอ้ย เห็นแต่หัวปอนปะลอ ตาย โอ้ย คันเบ็ดคัน สิเอาไปซ่อมก่อนเลยนี่ หักเลย คันหักนี่ถืกสองโตเลยมื้อนี้ โอ้โห เบิ่งแน่ คอเบ็ดข่อย โอ้ย หักเลย ถืกปลาหลาย ถืกปลาดุโพด เรียบร้อย ผ่านไปแปดคันได้ห้าโต แปดคัน ยังอีกสองคันบ่หรือสามคัน ไปเบิ่งไปลุ้นนำกัน โอ้ คันนี้หลุดอีก หลุด หลุดพี่น้อง ตามเหยื่อก่อน นี่ตามเหยื่อก่อน ไปเบิ่งคันที่ 9 คันที่ 9 เป็นจั่งใด นวด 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 พี่น้อง นวด นวด เป็นจั่งใด คือมิด คือมิด เป็นจั่งใด เบิ่งก่อน เบิ่งก่อน โอ้ย หมานอยู่บ่ โอ้ย โอ้ย เบาๆ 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 ลูกพ่อ โอ้ บิ๊ก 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 ตัวนี้ เบิ่งนำกันจะๆ ไลฟ์สดจะๆ เลย เอ้ย มีแฮงได้เห็นตัวนี้เนาะ อุ่นใจเลยพี่น้องเอ้ย เต็มกำ กำหัด สงสัยอยากหมดแรงเลย ม้อนเข้าข้องก่อนเพื่อความปลอดภัย ไป ขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเอ้ย หลาย ปลดซะก่อน ไปต่อ เหลืออีกหนึ่งคันสุดท้าย คันสุดท้ายแล้วก็ท้ายสุด ว่าสิเป็นจั่งใด เนือดบ่ มิดอิ่มซิม ยังคือเก่า คันนี้บ่มีหยัง หรือปลามันอยู่ผิดมุมบ่ มันเป็นจั่งใด โอ้ ตอดอยู่ ตอดอยู่ แต่ว่าตายแล้วเหยื่อ ต้องเปลี่ยนใหม่ โอเค ส่ำนี้แหละเด้อบาดนี้